คุณครับ คุณจอยทำถึงมากครับ วันนี้ต้องมอบให้อีกโมงหนึ่ง
อันนี้เป็นอีกคำศัพท์นะทำถึงใช่ไหมคะ
ใช่ ทำถึงครับ
ทำถึง
คุณผู้ชมแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำให้ถึงเหมือนกัน และเรื่องนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้กับอามาโดครับ
สัญญาค่ะว่าทำถึงแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้ถามคุณพ่อคุณแม่เหล่าสวสูงวัยก่อนค่ะ checklist เลยนะคะ ใครที่ลุกเร็วๆ นั่งเร็วๆ แล้วรู้สึกอุ๊ยเวียนหัวจังเลย บ้านหมุนติ้วๆเลยนะคะ ไม่ได้ไปดื่มไม่ได้ไป drink มานะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีอาการของความดันสูง ไขมันสูง คอเลสเตอรอลสูงค่ะ วันนี้ทรายอาสาพาไต่ระดับลงมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันคอเลสเตอรอลค่ะ กับสมุนไพรล็อตใหม่ล่าสุด ให้จองสิทธิ์ก็ได้ ที่สำคัญวันนี้ทำราคาแบบถูกที่สุดในประเทศไทย อยู่กับคุณจรสันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องทรายครับสวัสดีแฟนๆอมรินทร์ทุกคนด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้มีเรื่องเมานิดนึงครับเกี่ยวกับสมุนไพรยอดฮิตของเราในวันนี้แหละนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผมเพิ่งไปพาน้องเอลลี่เนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลมาครับปรากฏว่าไปเจอคุณป้าอยู่คนหนึ่งครับแกเดินเข้ามาทักและชี้หน้าผมเอ้ยนี่คุณจอห์นสันนี่ที่ขายกระเทียมดำนะทางช่องอมรินทร์ใช่ไหมผมก็ดีใจนะมีคนมาทักใช่ครับป้าเป็นไงครับผมป้าก็บอกโอ้เนี่ยป้ามาตรวจความดันนะครับผมปรากฏว่าป้าเนี่ยเห็นทางทีวีอยากสั่งไปกินมากเลย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่ป้าไม่กล้า ผมถามว่าทำไมครับก็ป้าบอกว่าเวลามาเรามาใช่ไหมกับอมรินทร์เนี่ยโอ้โหจะเป็นแบบราคาที่แบบโอ้โหมันแถมเยอะแถมซับแถมซ้อนยังไม่พอนะลดราคาถูกกว่าช่องอื่นอีกทำแบบนั้นยังไง
ค่ะ
มันเป็นของแท้จริงหรือเปล่านี่ผมย้ำแบบนี้นะคุณป้าครับถ้าเกิดว่าผ่านมือผมนะ
ค่ะ
ผ่านมือน้องทรายนะ ผ่านทางช่องอมรินทร์นะ ยังไงเจอของแท้แน่นอนและไม่ใช่ของค้างสต็อกแล้วเอามาลดราคากันด้วยนะครับและถามว่าทำอย่างนั้นได้ยังไงครับผมคือจริงๆแล้วทางอามาโดเนี่ยจะมีงบ
ค่ะ
CSR คืองบที่ต้องไปช่วยน้ำท่วมไปแจกพวกผมกันในช่วงสิ้นปีแบบนี้ใช่ไหมคืออามาโดเองนะยอมตัดงบตรงนั้นออกส่วนหนึ่งนะครับผมและคิดว่าเอามามอบให้กับคนที่รักเราและโทรอุดหนุนเรามาตลอดดีกว่า และวันนี้ก็เช่นเดียวกันหยิบมือถือเราไว้ให้พร้อมนี่เราอยู่กันนี่ครับนี่คือ B-GARLIC กระเทียมดำนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้ไม่ใช่ทั้งยานะฮะไม่ใช่ทั้งอาหารเสริมนะตัวนี้คือสมุนไพรยอดฮิตของคนไทยนะครับผมที่มีคำถามมาเยอะเหลือเกินว่าทำไมกระเทียมมันกลายเป็นสีดำแบบนี้ครับมันคือสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่านะฮะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับมันคือกระเทียมสดๆที่เรากินกันเป็นประจำเนี่ยแหละครับผมแต่ต้องไปผ่านกรรมวิธีก่อนนะครับที่เขาเรียกว่า Maillard reaction ครับคือเขาต้องไปอบที่ความร้อนเนี่ย75 องศาระยะเวลานี่คือต้องเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้มาครับหลังจากนั้นครับกระเทียมจะเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างที่เราเห็นนะพอเปลี่ยนเป็นสีดำปั๊บมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เป็นทีเด็ดที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
SAC ครับสารตัวนี้แหละฮะที่เขามีผลวิจัยรองรับมาเลยนะครับว่าจะสามารถลดได้ทั้งค่าความดันครับค่าไขมันในเลือดก็ได้ครับค่าคอเลสเตอรอลก็ได้ครับค่าเบาหวานก็ได้ครับและกินต่อเนื่องจะลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ครับซึ่งโปรโมชั่นที่เวลาเรามาและสิทธิ์เต็มคืออะไรครับขวดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ เออ โอ้โฮ ค่ะ
215 บาท อันนี้มีขายทุกช่องทางออนไลน์เว็บไซต์ TikTok Shopee นะ แต่เวลาอามาโดมาทีเราจัดเซตให้ไปเลยครับ 5 ขวดเนี่ยคูณไปต้องเป็น
อืม
1,075 บาทใช่ไหมฮะเราก็จะบอกว่าวันนี้ลดเหลือ
ถูกต้อง
999 บาท และใครโทรทันขอแถมฟรีขวดที่ 6 ครับ
6 ค่ะ 7
7 ครับ 8 ครับ
8
9 ครับและ
9
10 ครับ ก็คือได้ไปทั้งหมด 10 ขวดจ่ายอยู่
โอ้
999 บาทครับ แต่วันนี้ครับ
ค่ะ
เราตัดงบ CSR ออกแล้วมอบให้กับทุกคนที่รักกันและโทรหากันวันนี้
อืม
มีแค่ 310 เท่านั้นนะครับ วันนี้ใครโทรทันครับ ขอแถมฟรีขวดที่ 11 ไปฮะ
ค่ะ
12 ไปครับ
โอ้โฮ
13 ไปครับและ
โอ้โฮ
14 ไปเลยครับ
14
วันนี้ได้มาทั้งหมดนะซื้อ 5 แถม 9 ทั้งหมดคือ 14 ขวดแต่จ่ายราคาเดิม 999 บาท มี 300 สิทธิ์เท่านั้นครับ รีบหยิบมือถือนะฮะ แล้วโทรมาเลยครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ ย้ำนะฮะว่านี่คือบีกาลิกกระเทียมดำสมุนไพรยอดฮิตของคนไทยไม่มีสารเคมีตกค้างในร่างกาย แต่จะสามารถลดได้ทั้งค่าความดันครับ ค่าไขมันในเลือดครับ ค่าคอเลสเตอรอลครับ ลดเบาหวานก็ได้ครับ ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจก็ได้ครับ วันนี้ย้ำนะฮะว่ามีแค่ 300 สิทธิ์เท่านั้นครับ ใครสั่งทานวันนี้คือซื้อ 5 ขวด แถมฟรีไปเลยอีก 9 ขวดทั้งหมดคือ 14 ขวดทานได้ 7 เดือนครับแต่จ่ายราคาเดิม 999 บาท รีบโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับ และย้ำเรื่องราคาแบบนี้นะ
ค่ะ อา
ถ้าใครสั่งไม่ทันวันนี้คุณเจออะไรครับเจอกันคราวหน้าครับ
ค่ะ
ถูกเก็บออกแบบนี้กลับไปโปรโมชั่นเดิมอันนี้ก็คุ้มค่าอยู่แล้วก็ฝากอุดหนุนกันในคราวหน้าด้วยครับแต่วันนี้ครับเราตัดงบ
ไม่มีแล้วนะ ค่ะ
CSR แล้วมอบให้กับทุกคนเป็น on air พิเศษครับ ใครโทรทันวันนี้รับเพิ่มไปฟรีไปอีก 4 ขวดนะกลายเป็นซื้อ 5 แถม 9 ไปเลยครับ
แถม 9
ทั้งหมดคือ 14 ขวดแต่จ่ายราคาเดิมอ่ะ999 บาท มีแค่ 300 สิทธิ์ครับ รีบโทรมาเลยฮะที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado ครับและย้ำเรื่องราคาแบบนี้นะขวดหนึ่งครับ 215 บาท อันนี้มีขายทุกช่องทางนะ มีทั้งออนไลน์เว็บไซต์ TikTok Shopee นะครับผมอามาโดเองนะเคยไปเช็คยังแหล่งผลิตนะที่จังหวัดลำพูนนะ
อืม ค่ะ
ขวดหนึ่ง150 บาทคาตาครับ
โอ้โฮ 150บาท
เวลาอามาโดมาทีจัดเซ็ตคูณไปนะ 10 ขวดนะ ตกเฉลี่ยขวดหนึ่งก็ยัง 99 บาทอยู่ครับ แต่วันนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปทั้งหมด 14 ขวด หารเฉลี่ยมาแล้วนะฮะ ตกขวดหนึ่งจะเหลือเพียงแค่ขวดละ
โอ้โฮถูกมาก
71 บาทเท่านั้นครับย้ำนะฮะว่ามีแค่ 300 สิทธิ์ครับ รีบหยิบมือถือขึ้นมาดีกว่าครับ และโทรมาเลยฮะที่เบอร์ 1451 หรือ Line @Amado นะครับ และขอถามน้องทรายในเรื่องของรสชาตินิดนึงครับ
ค่ะ
ปกติไม่กินกระเทียมสดเลย แต่ยอมกินบีกาลิกกระเทียมดำได้ยังไงครับผม
ต้องกินแน่นอนค่ะ เพราะว่ารสชาติอร่อยจริงๆนะคะ คุณแม่อยากให้มั่นใจค่ะ เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มแล้วก็หนึบนะคะ เป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นรสชาติอร่อยและปลอดภัยจริงๆค่ะ ที่สำคัญปากไม่เหม็นค่ะคุณแม่คะใส่ย้ำอีกทีวันนี้ใครเปิดทีวีอยู่ค่ะ นี่คือกระเทียมดำสมุนไพรไทยค่ะ ช่วยลดความดันลดไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้ววันนี้ใส่ลดราคาให้ถูกที่สุดในประเทศไทยดูตรงนี้ค่ะ ซื้อ 5 ขวดแถมฟรีอีก 9 ขวดทั้งหมด 14 ขวดค่ะ ให้จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นรีบโทรตอนนี้ค่ะ 1451 หรือ LINE @Amado ค่ะ
คือต้องบอกว่าอย่าลังเลอย่าชะล่าใจนะครับผมเราตั้งต้นที่ 2,000 สายเพราะฉะนั้นวันนี้จบที่ไม่เกิน 2,300 นะตอนนี้มาแล้วเท่าไหร่นะจะ
ค่ะ
200 สายแล้วนะหรือประมาณเนี่ย 100 สิทธิ์สุดท้ายแล้วครับวันนี้อยากให้สั่งจริงๆครับบีกาลิกกระเทียมดำของเรานะฮะปกติจะไม่เคยเห็นรีวิวเลยแต่วันนี้เป็นรีวิวที่เราดีใจมากที่เขาส่งเรื่องราวมาเล่าให้เราฟังนะเขาคนนี้ชื่อว่าป้าศรีครับป้าศรีเนี่ยอายุ
โอ้ จริง ค่ะ
75 ปีนะก็จะเป็นแม่ครัวนะครับผมก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยจะส่งเสียลูกเรียนด้วยอาชีพแม่ครัวนี่แหละแล้วก็จะไปงานรับปริญญาลูกครับปรากฏว่าทำครัวมามันเจอทั้งแบบอาหารหวานอาหารคาวอาหารเค็มมันแป้งเจอไปหมดครับจนวันนึงรู้สึกทำอยู่โอ้ยวูบเว้ยวูบเว้ยปรากฏว่าไปตรวจหาสุขภาพกับคุณหมอครับเจอคุณหมอบอกว่าเจอทั้งค่าไขมันค่าความดันค่าคอเลสเตอรอลครับคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะไปงานรับปริญญาลูกไม่ได้นะป้าศรีกังวลใจครับเลยเจอบีกาลิกกระเทียมดำทางทีวีนะครับเลยสั่งไปทานครับหลังจากทานและสิ่งที่เราดีใจมากครับเพราะว่าเป็นภาพที่ทุกคนรอมาทั้งชีวิต้ป้าศรีไปงานรับปริญญาลูกได้อย่างมีความสุขครับเพราะฉะนั้นวันนี้สุขภาพดีไว้ก่อนครับและเดี๋ยวความสุขตามมาเองครับแล้ววันนี้ครับเป็น
ค่ะ เออเลี่ยงไม่ได้ ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้ โห ค่ะ โอ ค่ะ
on air ครั้งสุดท้ายมีแค่300สิทธิ์เท่านั้นนะครับกับบีกาลิกกระเทียมดำของเราครับปกติเนี่ยก็คือขวดหนึ่ง215 บาทมีขายทุกช่องทางครับวันนี้นะจัดเซตมาเลยครับซื้อ5ขวดแถมฟรีไปเลยอีก9ขวดครับทั้งหมดคือ14ขวดหารเฉลี่ยมาแล้วตกขวดหนึ่งเฉลี่ยเพียงแค่71
ค่ะ
บาทเท่านั้นครับมีแค่300สายครับรีบโทรมาเลยฮะที่เบอร์1451 หรือ Line @Amado ครับและก่อนจากกันนะครับนี่มีข่าวดีสำหรับใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับฟังให้ดีนะคุณจะได้รับสิทธิ์ในการสั่งซื้อเซตนี้นะปกติแล้ว999
ค่ะ
บาทใช่ไหมมีบัตรใบนี้ปั๊บรับสิทธิ์ลดทันทีอีก100
ค่ะ
บาทครับคุณจะได้เซตนี้ไปในราคาเพียงแค่899
โอ้โห
บาทครับจากขวดหนึ่ง71 บาทว่าถูกแล้วจะเหลือเพียงแค่ขวดละ64 บาทครับแต่ย้ำนะว่าต้องแย่งกันใน300สิทธิ์นี้ครับวันนี้ครับบีกาลิกกระเทียมดำทั้งหมด14
ค่ะ
ขวดราคาสมาชิกอยู่ที่899ราคาทั่วไปอยู่ที่999ครับรีบโทรมาเลยครับที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ครับ
หลายคนเพิ่งเปิดช่องผ่านมานะคะสยามอีกทีหนึ่งนี่คือกระเทียมดำค่ะสมุนไพรไทยกินได้เลยไม่ตกค้างนะคะลดความดันลดไขมันลดคอเลสเตอรอลมีส่วนช่วยในการลดเบาหวานด้วยค่ะจัดโปรโมชั่นดีที่สุดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะซื้อ5ขวดแถมฟรีอีก9ขวดทั้งหมด14ขวดค่ะให้คุณพ่อคุณแม่จ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นถ้ามีบัตรสมาชิกลดเหลือ899 บาทสตังค์ไม่พร้อมไม่เป็นไรโทรมาก่อนแค่ในรายการนี้นะคะให้จองสิทธิ์ได้ค่ะที่เบอร์1451หรือ Line @Amado ค่ะวันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากคุณจอห์นสันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้กลับไปเจอทั้ง3ท่านค่ะ
คุณค่ะ สุขภาพดีมีขายที่อามาโดและถูกด้วยนะคะ
ครับ
1451 ค่ะ โทรเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราหมดลงแล้วค่ะ เราจะลาไปพร้อมนะคะ กับภาพรายการซุปตาพาตะลุย ที่คนดังจะพาไปกินเที่ยวช็อปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ